เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายครับ <laughs> ฮ่าฮ่า วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม สามก๊ก Reborn ทรี ดี นะครับ และวันนี้เราจะมาแนะนำกิจกรรมใหม่นะครับ ซึ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆตอนนี้เลยนะฮะ โอเคครับ จะบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเด็ดมากนะฮะ มีทั้งเขาเรียกว่าชุดแดงของตัวพระเอกใหม่นะเป็นชุดเวทนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมให้แลก ตัวละครฟรีด้วยนะฮะ เป็นเกรดสิบหกและเกรดสิบห้าเหมือนเดิมนะครับ ถ้าทำครบแลกได้อย่างละตัวแน่นอน อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ทีนึงนะ ไปกันเลยนะฮะ โอ้โห วันนี้ของกระแดงไม่แรงได้ไงนะฮะ เราเริ่มไปที่หน้านี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวออกไปนิดนึงก่อน เดี๋ยวงง สำหรับเขาเรียกว่ากิจกรรมใหม่แล้วกันนะฮะ กิจกรรมใหม่จะอยู่ตรงนี้ อ่า นะครับ กดเข้ามาปั๊บเนี่ย เดี๋ยวทางซ้ายก่อนเนาะ แพ็คลดจำกัดเวลาเนี่ย มันคือแพ็คที่ อ่า เรียกว่า เอานี่คือ เดี๋ยวเอาเติมเงินก่อนละกัน ไล่ ไล่จากซ้ายไปขวานะครับ แพ็คลดจำกัดเวลาเนี่ย ไฮไลท์ของมันคืออันนี้ฮะ ลูกโป่งครับ อ่า ลูกโป่งมันดียังไง ลูกโป่งมันเอาไว้แลกชุดพระเอก สีแดงนะฮะ เป็นนักเวทนั่นเองนะครับ อืม นะครับ และการที่จะได้มันมานะฮะ เราต้องสอยตั้งแต่แพ็ค เอ่อ แพ็คที่สี่นะครับ จนถึงแพ็คที่เจ็ดนะ เราจะได้ลูกโป่งประมาณ หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลูกโป่ง ราคาตกประมาณ หกพันสามร้อยสิบเก้า บาท เป๊ะๆเลยอันนี้พี่ อันนี้พี่คิดมาให้ละ อ่า นะครับ และเอาลูกโป่งนี้นะฮะ เอ่อ มาแลกตรงนี้ครับ เดี๋ยวนะ เราเลื่อนเลยบอกว่า เออ อยู่นี่ นี่ โอ้โห โคตรเท่ โคตรหล่อ โคตรต้องมี status บวกอย่างเถื่อน ดีที่สุดในทุกชุดนะตอนนี้ฮะ โอ้โห ปักษาสวรรค์ คือแบบฝาแฝดสุมาอี้อ่ะ โอ้โห ดู status นะฮะ คือแบบ บวกพลัง status พื้นฐานนี่คือ Attack อย่างละ สามพัน เอช พี บวก สามหมื่น โอ้โห แล้วจิ๊กซอว์ บวก Attack กับเมกับ Attack Magic อีก สามหมื่น แถมบวกไปเปอร์เซ็นต์ข้างหลังอีก อือหือ ดู แล้วดูท่านะฮะ นี่ ท่าแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน คือต้องบอก ต้องบอกเลยว่าต้องรีวิวชุดแดงก่อน <laughs> ปล่อยเพลิงนะครับอ่ะ น่าจะปล่อยเพลิงสีฟ้านะครับ สร้าง magic damage เนาะนะครับ แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะฮะ สี่ร้อยสามสิบห้า damage และแปลงร่างของเขานะครับ เป็นเขาเรียกเป็นนกเนาะ ต่อเนื่อง สาม วิ ช่วงมีผลเนี่ยเป้าหมายไม่สามารถโจมตีหรือไล่เวทได้นะครับ เมื่อเป้าหมายอยู่ใกล้ตัวละครยิ่งมากขึ้น เวลาแปลงร่างยิ่งนานขึ้นนะครับ นานสุด หก วินะ อืม นะฮะ ก็เขาเรียกว่าโจมตีแล้วแปลงร่างเป็นนกเนาะนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอ่า control เป้าหมายไม่ให้สามารถโจมตีและไล่เวทได้นะฮะ ยิ่งยิ่งอยู่ตัวติดกันจะยิ่งแบบเขาเรียกว่าติดสถานะนี้นานขึ้นนะฮะ เหมือนเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใกล้หน่อยแหละนะครับ ก็จริงๆข้อเสียน่าจะ คิดว่าน่าจะแบบ อาจจะโดนโจมตีได้ง่ายขึ้นนะฮะ แต่ว่าแบบมันแลกกับ damage กับการ control ที่เรียกว่านานขึ้นเนาะ ท่าที่สองนะครับ เรียกแท่นเพลิง ขึ้นมาอยู่แถวหน้าของศัตรูนะฮะ สร้าง magic damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูในระยะและลด magic defense นั่นคือป้องกันเวทนะของเป้าหมายสิบเปอร์ต่อเนื่องสิบวิ สูงสุดได้สามขั้นนะครับ นั่นก็คือ ลดได้มากสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์โคตรโหด ลงกับทีมเวทนี่คือตายอย่างเขียดนะฮะ อืม แล้วถ้าปลดล็อกเลเวลสองของชุด costume ก็จะเพิ่ม damage อีกนะครับ โอ้โห ลงกับทีมเวทหนักๆนี่แบบไม่ต้องสืบนะฮะ อ่าท่าที่สามนะครับ ทุกครั้งที่ปล่อย skill อันนี้สามารถเขาเรียกว่าทบขั้นได้นะ อ่าเรียก skill ขนเขียวนะ <laughs> ตามแปลว่า ในหนึ่งขั้นเนี่ย มันจะทบได้สี่ขั้นนะครับ เพิ่ม damage skill สามสิบเปอร์และใน ยี่สิบ วิ เพิ่ม damage ของการโจมตีปกติเป็น ห้าสิบเปอร์ อืม คือปกติเนี่ยเขาเรียกว่าทบการโจมตีของของ skill ได้สี่ชั้นเนอะนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าใน ยี่สิบ วิก็จะเพิ่มการโจมตีปกติอีกนะฮะ และเมื่อได้รับ damage สูงกว่า limit ของพลังของตัวเอง ยี่สิบ เปอร์ จะต้าน damage นะฮะ และนำผู้สร้าง damage นี้แปลงร่างเป็นนกเขียว อีก ยี่สิบ วิ อืม เขาเรียกว่าพอโดนพอโดนพอโดนโจมตี อ่าหนักกว่าเขาเรียกว่าเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันตัวเองก็จะแปลงร่างเป็นนกเนอะนะฮะ แล้วก็โจมตีเพิ่มแบบเขาเรียกเพิ่ม skill damage ได้ด้วยนะครับ ก็คือเอาไปเอาไป buff เอาไป buff ท่าโจมตีเวทของตัวเองนั่นแหละนะฮะ โหโคตรโหด อ่ะท่าสุดท้ายนะครับ อันนี้น่าจะเป็น passive นะท่าสุดท้าย เมื่อปล่อยพลัง skill นะครับ แล้วเริ่มชาร์จพลังนะ สามารถชาร์จต่อเนื่องได้สี่วินะครับ ทุกๆศูนย์จุดสองวิเพิ่ม damage สิบเปอร์ โห ศูนย์จุดสองวิเพิ่ม damage สิบเปอร์ชาร์จครบสี่วิจะเพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ สามารถกดปล่อยเองได้ แต่เมื่อถูกแต่เมื่อถูกขัดขวางจะปล่อยก่อนนะครับ และเมื่อปล่อย skill จะเรียกนกเขียวพุ่งใส่ศัตรู สร้าง magic damage สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูที่โดนนกพุ่งชนนะครับ เมื่อชาร์จจะ provoke provoke เหมือนทำศัตรูเขาเรียกว่าอ่อนแอขึ้นเนาะนะครับ แล้วก็เรียกความสนใจด้วย เอ่อ ขุนพลที่อยู่ในระยะต่อเนื่องเนี่ย อ๋อ สร้าง provoke แก่ขุนพล คือสร้างสร้าง provoke แก่ศัตรูนะครับ และเพิ่มเขาเรียกการต้าน damage ของเราอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เก้าสิบห้า คือแทบจะร้อยเลยนะ <laughs> โหโคตรโหด คือทั้งเอาง่ายคือมันเป็นมันเป็นตัวมันเป็นตัวโจมตีในตัวมันเองนะครับ และเป็นตัว buff magic damage ในทีมให้ด้วยนะครับ อืมนะฮะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอ่าเป็นการต้านการโจมตีให้ตัวเองด้วยนะครับ โอ้โห ครบเครื่องมากๆ คือบอกเลยต้องมี <laughs> บอกตัวเองด้วย อ่ะโอเคครับสำหรับการรีวิวพระเอกชุดแดงนักเวทนะฮะว่าเดี๋ยวไปต่อ อันนี้คือเป็นของเขาเรียกว่าเติมเงินที่ได้นะ เดี๋ยวเรามีของฟรีไปดูกันครับ อ่าของฟรีคืออันนี้นะครับ มันจะเอาสามารถพลุนะครับมาแลกขุนพลเกรดสิบหกได้สี่ตัว มีให้เลือกสี่ตัวนะไม่ใช่ได้สี่ตัว และขุนพลเกรดสิบห้ามีให้เลือกอีกสี่ตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีของอื่นๆจิปาถะนะนะครับ โอเค พลุได้มายังไงครับ พลุเนี่ยจะได้จากภารกิจโบนัสนะครับ จากการทำตามนี้เลยนะครับ พี่รวมมาให้แล้วนะฮะ ไม่ต้องคิดเอง ดูพี่นี่คือจบ <laughs> ล็อกอินสะสมนะครับ สามวันจะได้พลุ สามสิบหก อันนะครับ โอเค ถ้าลง arena ครบหมดนี้นะครับ ถ้าลง arena หมดเนี่ยเราจะได้ อ่า จะได้พลุทั้งหมด เก้าสิบหก อันครับ ส่วนในกรณีบริจาคกองทัพนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะได้อีก เก้าสิบหก อันนะครับ ศึกวีรบุรุษ ถ้าเราร่วมหมดทุกครั้ง จะได้พลุ หนึ่งร้อยแปด อันนะครับ ส่วนสัตว์เทพ ถ้าเราร่วมหมดเนี่ย เราเราจะได้ หกสิบ อันนะครับ ศึกชิงเมือง ถ้าเราร่วมหมดนะครับ จะได้ แปดสิบสี่ อันนะครับ อันนี้คือพี่ซัดไปเกลี้ยงแล้วชิงเมืองเนี่ยคือตื่นมาปล้นตอนเช้าไง โอเค ส่วน arena ไร้เทียมทานเนี่ย เมื่อเราร่วมเนี่ย จะได้ทั้งหมด หกสิบ อัน เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ จะได้พลุทั้งหมดจากกิจกรรมนี้ ห้าร้อยสี่สิบ พลุ เพราะฉะนั้นถ้า ห้าร้อยสี่สิบ พลุเนี่ยมันจะแลกอะไรได้บ้าง หนึ่งเลยนะครับ เราจะแลกขุนพลเกรดสิบหกได้หนึ่งตัวแน่นอนแล้วชัวร์ๆนะครับ ในกรณีพี่คือแลกโคโตะแน่นอน <laughs> โอเคและเกรดสิบห้าได้อีกหนึ่งตัว เพราะมันคือห้าร้อยพลุเนาะอ่าอันนี้ก็อันนี้คือแล้วแต่ทุกคนเลย แต่คือพี่ใช้ตอนนี้พี่ขาเล่าปีพี่พี่แลกเล่าปีแหละนะครับ แล้วจะเหลือสี่สิบแต้มก็ อันนี้คือแล้วแต่ศรัทธาเลยนะ จะแลกอะไรนะครับอืมก็มาดูเองแล้วกันนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ กิจกรรมนี้มีแค่สามวันเท่านั้นนะฮะนับวันนี้ด้วยนะ เนี่ยมันจะบอกอยู่นะครับ เวลาตรงนี้นะเออนะครับ อย่าคือแบบพยายามปั่นให้ทันแล้วกันคือของฟรีมันคุ้มมากเลยนะ ส่วนของเติมเงินเนี่ยแล้วแต่ศรัทธานะฮะเออเพราะว่าในรถจำกัดเวลาเนี่ย คือซื้อแล้วมันก็ได้ทองเนอะนะครับ คือเบ็ดเสร็จมันก็ได้ทองเยอะอยู่อ่ะ คือแบบโอ้เป็นหมื่นเลยอ่ะ อืมนะ นะครับสำหรับเอาไว้แบบไปเรียกว่าไปเปิดตรงเปิดตัวกันต่อเนาะนะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวอันนี้มีพ่อค้าจำกัดเวลามาให้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ นี่มัน ต้องบอกว่าปกติแล้วนี่ไม่ค่อยได้ซื้อ มันก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าได้โป้งได้ป้ายเนาะนะฮะ อันนี้ก็ ค่อยมาดูกันเองแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้พี่แบบเฉยๆกับกับอันนี้คือพี่แบบเขาเรียกว่าส่วนตัวไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้มาซื้อแพ็คพวกนี้จะคือจะเก็บไปซื้อแพ็คใหญ่ๆถ้าเราจะซื้อนะ อืมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขอไปลากันที่หน้าชุดแดงแล้วกัน อัปเดตกิจกรรมกันไวๆ ทั้งแบบเสียตังค์และแบบฟรีนะฮะ แล้วแต่ศรัทธา <laughs> ศรัทธามากก็ชุดแดงเอ่อศรัทธาน้อยก็ก็ก็กิจกรรมเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อันนี้คือแล้วแต่กำลังทรัพย์ของทุกคนนะฮะ เพราะเกมนี้เราเล่นกันยาวๆอยู่แล้วนะนะครับ ก็เล่นกันเป็นปีอะเราโหหลายปีเลยแหละ ก็ค่อยๆเขาเรียกว่าสะสมของกันไปนะฮะ อันไหนไม่ทันก็ค่อยไปแบบตามเก็บเอาแบบ เวลาอื่นอะไรเงี้ยนะฮะไม่รู้จะมีย้อนกลับมาหรือเปล่านะ พูดเผื่อไว้ก่อน อืม มาวันนี้เขาเรียกว่า โอ้โห ทั้งแบบดีใจแล้วแบบเหนื่อยในการเขาเรียกว่า <laughs> ใช้เสียงมากๆ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ นะครับ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ทีนึงหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะคือช่วงนี้ยังเสียงยังหายไม่มากแต่อยากแบบทำคลิปลงให้ดูนะ โอเคครับ วันนี้กับผม Ryozifer แคสเตอร์สักสักต้องลากันไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สำหรับคลิปข้างหน้านะ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ